เอาละพวกยูโรดิวีสาบานมาว่าพวกนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีในครั้งนี้ และไทม์ริปเปอร์เองตอนนี้ก็ยังลอยนวลอยู่ ถ้าอย่างนั้นเราทำยังไงดีล่ะครับท่านนักสืบ ฮ่าในตอนนี้เราไม่มีหลักฐานอะไรอีกแล้ว นี่จำคนที่เราเพิ่งคุยด้วยได้ไหม ทำไมเราไม่ลองทำตามคำแนะนำของเขาดูล่ะ เดี๋ยวนะ นี่เธอกำลังจะทำตามที่พวกยูโรดิวีพูดเหรอ ผมคิดว่ามันก็แฟร์ดีนะครับ เราไม่จับกุมพวกเขา ส่วนพวกเขาก็ให้คำแนะนำตอบแทน เสียเวลาน่าแค่ทรมานพวกนั้นทีละคนทีละคน จนกว่าพวกนั้นจะยอมเปิดปากก็พอ ในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จากหนังสือของเลดี้อากาธา นักสืบมือฉมังจะต้องรอบคอบอยู่เสมอ และต้องไม่กลัวที่จะเดิมพันด้วยนะครับ เอ่อ นี่นายอ่านถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วเหรอ คุณดอนกีโคเต้มอบหนังสือนี้ให้เรา เพื่อที่เราจะสามารถกลายเป็นนักสืบมือฉมังได้ <laughs> และผมเองก็ชอบอ่านมันทุกครั้ง ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสเลยล่ะ การขโมยเวลาเล็กๆน้อยๆของพวกยูโรดิวีนะมันเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้หรอก และนั่นก็คือเหตุผลที่นายยอมปล่อยพวกนั้นใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเรื่องพวกนั้นมันไม่สำคัญเลยสักนิด ฮะ ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ มันตรงกันข้ามเลยต่างหาก ผมอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างหากล่ะ การเปลี่ยนแปลงเหรอ ถ้าจะให้พูดล่ะก็ พวกยูโรดิวีเริ่มต้นจากกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่ง แต่ว่าพวกนั้นยังคงเติบโตอย่างช้าๆ พวกนั้นค่อยๆ แพร่กระจายไปทั่วเมือง ผมได้ยินมาว่าพวกนั้นสร้างปัญหาให้กับเนสบางที่ด้วย และอีกอย่างนะ การจะกำจัดพวกเขาทั้งหมดเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก คนพวกนั้นแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ที่ยอมรับความอายุติธรรมและเดินหน้าต่อไป แต่ว่าพวกเขาไม่ได้ทำแบบนั้น พวกเขาปฏิเสธที่จะเมินเฉย และตั้งใจว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่เมืองนี้ และนั่นก็คือเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าพวกเขาน่าหลงใหลอย่างมาก เพื่อที่จะเป็นสักขีพยาน ทั้งความปรารถนาและความมุ่งมั่นอันแสนสิ้นหวังนั่น ผมอยากจะรู้ว่ามันจะนำพาโลกไปสู่จุดจบแบบไหน มันก็แค่การดิ้นรนของไอ้พวกตายซาก ฮ่า ฉันขอโทษนะ แต่คือมีใครในพวกนายบ้างไหมที่ตั้งใจไขคดีนี้จริงๆอ่ะ คดีนี้ มันมีความสวยงามในการทำลายล้างอยู่บ้าง และฉันก็ค่อนข้างชอบมัน ในตอนนี้ผมกำลังปฏิบัติตามคำพูดของผู้อาวุโสในครอบครัวนะครับ พวกเขาบอกว่าให้ผมได้มองเห็นและสัมผัสโลกให้มากที่สุดก่อนที่ผมจะกลับไป เฮ้อ ฟังดูเป็นเรื่องน่ารำคาญชิบหายเลย หลายสิ่งหลายอย่างในโลกใบนี้มักจะทึกทักกันเอาเองว่าพวกเขาสมควรถูกเรียกว่าครอบครัว อ่ะฮะฮะ ผมไม่เคยได้ยินคุณพูดแบบนี้มาก่อนเลยนะคุณเรียวชู สิ่งที่จะต้องทำให้สำเร็จ นี่พวกนายตั้งใจมาทำงานด้วยหัวใจครึ่งๆกลางๆแบบนั้นเนี่ยนะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับ คนส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่ครึ่งๆกลางๆแบบนี้นั่นแหละครับ รู้หรือเปล่าครับ วันเมื่อนานมาแล้ว ผมเคยมีความปรารถนาความปรารถนาหนึ่ง เป็นความปรารถนาที่ออกมาจากก้นบึ้งของจิตใจของผม ไม่คือฉัน ฉันไม่ใช่คนส่วนใหญ่พวกนั้น ฉัน แม้จะอยู่ห่างไกล แต่ว่าเสียงฝีเท้าที่ดังและรวดเร็ว ก็ทะลุผ่านเสียงกระซิบอันเงียบสงบของรอดย่า ฉันรู้แล้ว คนร้ายก็คือพวกยูโรดิวี อ้า พวกนั้นมาแล้วฉันไม่ยอมปล่อยให้หนีไปแน่ โอเคไปกันเลยครับไม่แน่ว่าบางทีครั้งนี้คุณอาจจะจับพวกนั้นได้ถ้าหากว่าคุณหายใจแบบเมอร์เซลนะคุณเรียวชู รอดย่าเรารีบไป รอดย่าหยุดนิ่งกระทันหันและมองมาที่ฉัน เธอจ้องมองมาที่ฉันจากใต้เงามืดที่ทอดผ่านดวงตาของเธอ ดันเต้ นายคิดว่ามันจะมีความแตกต่างหรือเปล่าถ้าหากว่าฉัน ยอมเข้าร่วมกับโซเนียในตอนที่อยู่คาสิโนนั่นนะ ถามทำไมเนี่ย ไม่คือฉันฉันแค่ ในตอนนี้ฉันทำได้แค่เฝ้าดูเป้าหมายของโซเนียที่ค่อยๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ฉันอยู่กับที่ไม่เปลี่ยนแปลง ฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกว่า รอดย่าเริ่มลังเล ฉันรู้สึกแปลกๆ เธอมีความรู้สึกที่สับสนและแปลกประหลาด มาช้านะไอนาฬิกา คนบาปทั้งสองคนได้มาถึงก่อนแล้วแต่ก็ใช้เวลาไม่นานนักก่อนที่เราจะตามพวกเขาทันและก็เห็นว่าพวกเขากำลังซ่อนตัวหลังที่กำบังเงียบๆ พวกเราจะไปทางอื่นและดึงดูดความสนใจพวกนั้นเอาไว้และพวกคุณจะได้สามารถจับกุมพวกเขาได้ เอาละเรียวชูและฮงลู่จะไปดึงดูดความสนใจของผู้กระทำผิดสิ่งที่เราต้องทำก็แค่จับกุมสินะ ก็ใช่ เป็นอะไรไปรอย่า เปล่าก็แค่ทุกๆครั้งที่ฉันนึกถึงโซเนีย ฉันมักจะนึกถึงแต่เรื่องที่ฉันไม่สามารถทำได้ ก็แค่นั้นแหละ รอย่า อ่าให้ตายสิไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มาลากฉันลงแน่ฉันแค่ต้องทำในสิ่งที่ฉันทำได้ก็เท่านั้น เอาละมันจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าคนร้ายปรากฏตัวตอนนี้เพื่อที่ฉันจะสามารถจับพวกนั้นและจัดการเรื่องนี้ให้จบสักที ฮ่าฉันชักจะเริ่มเบื่อกับการรอแล้วนะ ฉันหวังว่าตอนที่ฉันจับกุมพวกนั้น ฉันคงจะเท่ระเบิดไปเลย แหมแหมฟื้นตัวเร็วเลยนะครับ คุณเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากเลยนะ แหมนายก็รู้ไม่ใช่หรือไง ปกติแล้วอารมณ์ของมนุษย์ก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานั่นแหละน่า อย่างนั้นเหรอครับ ผมไม่เห็นด้วยนะ อารมณ์น่ะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้ ผมคิดว่าอารมณ์ต่างหากที่เป็นสิ่งขับเคลื่อนกาลเวลา อ่าฉันคิดว่านั่นดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนไปหน่อยแฮะ เอาละฉันแทบรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ยินเสียงสรรเสริญจากพวกนั้น หลังจากที่ฉันจับกุมไอ้พวกคนร้ายยูโรดิวีได้ ก็อย่างที่นายรู้ ฉันน่ะอยากจะเป็นนักสืบมือฉมัง ถ้างั้นพวกเธอก็คงได้โอกาสแล้ว โอกาสที่จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ โอกาสที่จะได้รับการสรรเสริญ เดี๋ยวสิ โค้ทตัวยาวนั่น และหมวกนั่น นายก็คือ คุณรอนย่า ดันเต้ คนร้ายวิ่งไปทางนั้นแล้วครับ นายก็คือไทม์ริปเปอร์ ถูกต้อง นี่ไม่ดีแล้ว มันต้องใช้เวลาสักพักเลย กว่าหงลู่และเลียวชูจะมาถึงที่นี่ แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มลงมือในสิ่งที่ต้องทำ ให้ผมได้แก้ไขอะไรเล็กน้อยหน่อย อย่างแรก ผมไม่ได้อยู่ในองค์กรอย่างพวกยูโรดิวีอีกแล้ว อันที่จริงแล้ว ผมพบว่าไอ้เจ้าพวกนั้นมันน่ารังเกียจมากแค่ไหน คุณรู้หรือเปล่าว่าพวกยูโรดิวีก็ไม่ได้ใช้เวลาของพวกเขาอย่างเท่าเทียม และเพราะแบบนั้นผมจึงเลือกที่จะทำแบบนี้ และอย่างที่สองผมไม่ได้ฆ่าเวลา คุณไม่สามารถเอาการกระทำอันศักดิ์สิทธิ์ของผมไปเปรียบเทียบกับของอันกลวงเปล่าแบบนั้นได้ ผมก็แค่เก็บเกี่ยวชั่วโมงที่กำลังจะหายไป และนำไปมอบให้กับผู้ที่ต้องการมากที่สุด พูดตามตรงแล้ว พวกคุณควรจะเรียกผมว่า นักบุญแห่งเวลาต่างหาก พูดเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ช่วยหุบปากจะได้ไหม คุณไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้เข้าสมองบ้างเลยหรือไง เจ้าสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสาร ผู้ต้องการกระหายชื่อเสียงและการสรรเสริญ นี่เป็นทั้งการแก้ไขความไม่รู้ของคุณ และยังเป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายของพวกเรา หากคุณยังคิดจะจับตัวผม ไม่สิ หากคุณคิดจะจับตัวพวกเรา งั้นก็ต้องเตรียมชดใช้ให้กับเวลาที่เสียไป ไอ้ท่าทางแบบนั้นมันเป็นอะไรฮะ จะขู่กันหรือไง เอาจริงดิ นายคิดเหรือว่าไอ้ของแบบนั้นจะทำฉันกลัวได้นะ แน่นอนแน่นอน นายคือคนตัวใหญ่แสนน่ากลัว ที่มีชื่อว่าไทม์ริปเปอร์ แต่ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว ฉันรู้รูปแบบของนาย มีบางอย่างอยู่ในมือนายใช่ไหมล่ะ แม้ว่ามันจะเป็นความเชื่อของนาย การออกแบบที่มีข้อบกพร่องในเทคโนโลยีของนาย และนายก็ไม่สามารถแตะต้องเวลาของฉันได้ เป็นไง เป็นไง ทักษะการคาดเดาของนักสืบมือฉมังแบบฉันน่ะ ก็ถูกครึ่งหนึ่งแต่ว่าต้องแก้ไขอีกสองจุด อย่างแรก ผมไม่ใช่คนที่ฆ่าเวลา พวกคุณต่างหาก พวกคุณทุกคนคือคนที่ฆ่าเวลา เพราะว่าคุณ คุณในตอนนี้ ติดอยู่ในเวลาที่แสนน่าเบื่อนี่ ฮะ พวกคุณก็แค่ยื้อเวลาไม่ใช่หรือไง รอให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นั่นแหละคือการฆ่าเวลา เราก็แค่ทวงเวลาที่ยังไงซะ มันก็ต้องเสียไปแบบเปล่าประโยชน์คืนก็เท่านั้น ฮ่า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  แกว่งขวานนั่นไปมาอาจทำให้เราบาดเจ็บได้แต่ว่า เราจะฉีกกระชากส่วนหนึ่งจากการดำรงอยู่ของคุณซะ คุณจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในตอนตีสี่ของห้าสิบปีให้หลัง มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าแค่กระพริบตาเท่านั้น และนั่นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความสิ้นหวัง ทุกอย่างจะหลั่งไหลเข้ามาราวกับน้ำท่วม ความแตกต่างที่ไม่คุ้นเคย ของเวลาทั้งหมดที่คุณได้ฆ่าไป ทุกความเจ็บปวดเป็นสิ่งเตือนใจสำหรับทุกวินาทีที่คุณได้ฆ่าไป โดยคุณคิดว่าพวกมันก็แค่เวลาที่แสนน่าเบื่อ คุณดูหวาดกลัวนะ ผม พวกเราชอบในตาแบบนั้นของคุณ รอดย่ายืนอยู่ที่นั่นตัวแข็งทื่อ และไม่มีใครสามารถหยุดไทม์ริปเปอร์ได้เลย และเขาก็ค่อยๆเดินจากไป และพวกเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่ใช่ทั้งฉันและลอดย่า ไอ้คนร้ายนั่น พวกนั้นไปไหนแล้วเนี่ย ฉัน ฉันคิดว่าฉันจะสามารถสู้กับพวกนั้นได้แต่ ตอนที่ฉันได้เผชิญหน้ากับไอ้เจ้านั่น ฉัน ให้ตายสิ นี่แกปล่อยให้มันหนีไปได้ยังไงเนี่ย พวกนั้นทำให้เธอหวาดกลัว พวกนั้นขู่เธอว่าพวกนั้นจะพรากเวลาของเธอไป โอ้ ไม่นะครับ และพวกนั้นเองก็รู้ พวกนั้นรู้ว่าฉันรู้สึกยังไง ไม่สิ คือช่างมันเถอะ สำหรับฉันดูเหมือนว่าลอดย่าตัดสินใจที่จะไม่พูดออกมาดังๆ แต่ฉันรู้ดีว่าคำที่เธออยากพูดนั้นก็คือ รู้สึกเบื่อหน่าย น่าสมเพชชะมัด ฉันไม่เหมือนกับเธอสักหน่อยเรียวชู เวลาของฉันเป็นสิ่งสำคัญนะ ฉันไม่ได้มาที่นี่แค่เพื่อมาแซงเล่นสันนิษฐานโง่ๆและไร้สาระไร้จุดหมายแบบนั้นกับคดีนี้ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำอะไรที่ไร้สาระ ฉันมาที่นี่เพราะฉันต้องการจะคลี่คลายคดีนี้จริงๆ ฉันไม่เหมือนกับนาย และก็ไม่เหมือนกับเธอด้วย ฉันรู้สึกกังวลในช่วงสั้นๆว่าเรียวชูอาจจะเหวี่ยงฝักดาบใส่รอดย่า แต่ว่าฉันไม่คิดเลยว่าเธอกำลังตั้งใจฟัง ในทางกลับกัน เธอค่อยๆมองไปยังหอนาฬิกาเงียบๆ ในขณะที่บุหรี่ของเธอค่อยๆไหม้ไปจนถึงริมฝีปากของเธอ ฉันคิดว่านั่นน่าจะหมายถึงความโล่งใจ รอดย่าคือผม อ่ะฉันขอโทษ ฉันคิดว่าฉันคงเหนื่อยกับการแสร้งยิ้มโง่ๆแบบนี้แล้ว